ในวันนี้ ผมจะเล่าประสบการณ์ของเพื่อนของผมเกี่ยวกับเรื่องผีเขย่าต้นไม้เมื่อตอนที่เพื่อนผมยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมนะครับโดยเพื่อนผมคนนี้มีชื่อว่าไอ้นัท ไอ้นัทเป็นเด็กชอบเที่ยวมาก และช่วงนั้นมันก็เรียนอยู่ประมาณม.4 ม.5 และชอบเที่ยวกลางคืนมาก เวลามีงานที่ไหนมันก็จะไปตลอด แต่ก็ไม่ค่อยจะถูกกันกับวัยรุ่นบ้านอื่นนะครับขนาดในโรงเรียนเดียวกันเอง ก็ยังมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับกลุ่มอื่นอยู่เป็นประจำ และมีวันหนึ่ง ไอ้นัทก็ออกไปเที่ยวเหมือนเดิมตามปกติ แต่ก็แว้นมอเตอร์ไซค์เข้าไปในอำเภอระยะทางก็ประมาณ25กิโลได้ และทางก็เปลี่ยวมากแถมมืดเอามากๆด้วยมันออกไปตอนนั้นก็เวลาประมาณ2 ทุ่มกว่าๆได้ ตามบ้านนอกแล้วถือว่าดึกแล้วนะครับตามหมู่บ้านก็จะเงียบมากเพราะหมู่บ้านชนบทเขาจะปิดบ้านเข้านอนกันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเลยและช่วงนั้นก็เป็นฤดูหนาวด้วย จึงขับรถไวไม่ได้เพราะอากาศหนาวและหมอกลงหนามากๆและยิ่งออกห่างจากหมู่บ้านคนเท่าไหร่ ทางก็ยิ่งมืดมาก พอมันขับมาถึงกลางสวนยางของชาวบ้านหมอกก็ลงหนาจนแทบมองไม่เห็นถนน แล้วมันก็เห็นไฟรถมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนมาข้างหน้าแต่พอขับใกล้จะถึงมันไฟรถนั้นก็หายไปเฉยๆ ทั้งที่รถน่าจะมาถึงรถมันแล้วและน่าจะขับสวนกันแล้วด้วย ตอนนั้นมันก็คิดแค่ว่า หรือรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นจะลงข้างทางเพราะมองไม่เห็นถนนหรือเปล่า มันก็จอดแล้วพยายามเอาไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ส่องๆ ก็ไม่พบอะไร และที่น่าแปลกใจมากก็คือ ทางตรงนั้นไม่มีทางเลี้ยวเลย เป็นรั้วของชาวบ้านที่มีพวกต้นไม้ขึ้นติดๆกัน แต่ไม่สามารถเลี้ยวไปไหนได้เลย แล้วทีนี้ มันก็ได้ยินเสียงใบไม้เสียดสีกันไปมาอย่างไว เหมือนโดนลมพัดแรงๆพอมันมองไปบนต้นไม้ ต้นไม้ต้นนั้นใหญ่พอสมควร ความสูงเท่าๆเสาไฟฟ้าได้เลยแต่ที่น่าแปลกใจมากก็คือกิ่งไม้โซนที่ยื่นออกมาหามันเหมือนกำลังถูกเขย่าอย่างแรงเหมือนมีคนขึ้นไปปีนต้นไม้ด้านบนแล้วเขย่าต้นไม้เล่นในขณะที่กิ่งอื่นๆกลับนิ่งสนิท และต้นไม้ต้นอื่นๆแม้กระทั่งต้นหญ้าก็ยังนิ่งสนิทเลย ตอนนี้ มันจึงคิดว่าโดนแล้วแน่ๆมันเลยรีบหันหัวรถมอเตอร์ไซค์แล้วรีบบิดออกไปจากตรงนี้ทันที พอไปถึงบ้านเพื่อนที่อยู่ในอำเภอมันก็เล่าให้เพื่อนที่นั่นฟังว่ามันเจอไฟหน้ารถสวนมาแล้วพอจะถึงกันแล้วไฟหน้ารถหายไปเฉยๆแต่ยังไม่ทันได้เล่าเรื่องที่ต้นไม้เหมือนมีใครเขย่ากิ่งไม้ใหญ่ๆใส่ให้เพื่อนฟังเพื่อนไอ้นัทก็บอกไอ้นัทว่า ทางเส้นนั้นเพิ่งมีวัยรุ่นฆ่ากันตายอยู่นะ เขาว่ามันทะเลาะกันมาแต่ในงานหมู่บ้านอื่นพ่อกูบอกว่า มีการดักเอาคืนกันตรงสวนยางทางที่มึงผ่านมานั่นแหละพอวัยรุ่นคู่อริขับผ่านมาพวกที่ซุ่มอยู่ก็วิ่งออกมาแล้วขว้างปาพวกขวดพวกท่อนไม้ใส่คู่อริจนต้องรีบบิดรถหนีเลย แต่พวกนั้นก็ให้เพื่อนอีกกลุ่มดักอยู่ด้านหน้า ขึงเชือกเพื่อให้วัยรุ่นคู่อริขับไปชนแล้วรถล้มจะได้เอาคืนได้ แต่มีคันหนึ่งขับมาแล้วมันอยู่ในระยะคอพอดีคอขาดกระเด็นเลยนะมึงตรงต้นไม้ใหญ่ๆในสวนยางนั่นแหละพอไอ้นัทได้ยินแบบนั้นก็คิดในใจว่ามันต้นเดียวกันหรือเปล่าวะ แล้วจากนั้นไอ้นัทก็ไปเที่ยวกับเพื่อน จนเวลาประมาณตีสองกว่าๆมันก็ได้แยกย้ายออกมาแล้วขอตัวกลับบ้านเพื่อนก็ให้มันนอนที่บ้านก่อนเพราะมันดึกแล้ว แต่ไอ้นัทเป็นคนไม่ชอบนอนบ้านคนอื่น เวลาไปเที่ยวที่ไหนจะดึกแค่ไหนมันก็จะกลับบ้านทุกครั้ง พอมันขับรถใกล้จะถึงต้นไม้ใหญ่กลางสวนยาง มันก็นึกขึ้นได้ว่า เพื่อนเล่าให้ฟังว่า มีวัยรุ่นดักกันจนอีกฝ่ายตายตรงนี้ มันก็เริ่มคิดหนักขึ้นมาทันทีว่าจะไปทางนี้ต่อ หรือจะอ้อมไปอีกทางดี แต่ถ้าอ้อมไปอีกทางบวกเพิ่มมาอีก10 กิโลเลย มันจึงตัดสินใจว่า รีบบิดรถให้ผ่านตรงนี้ไปไวๆดีกว่า พอมันบิดรถใกล้จะถึงต้นไม้ต้นนั้น มันก็พยายามมองไปข้างหน้าอย่างเดียวโดยไม่มองข้างทางเลยเพื่อไม่ให้สายตาไปโฟกัสกับอะไรเข้าพอบิดรถมาอย่างไวและใกล้จะถึงต้นไม้ใหญ่ รถมันก็ดับไปเฉยๆจนมันเบรกแล้วรถก็มาหยุดอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ต้นที่เขย่ากิ่งไม้ใส่มันตอนแรก ตอนนี้ มันก็พยายามไม่คิดเรื่องที่เพื่อนเล่าแต่ก็อดไม่ได้มันก็เลยพยายามสตาร์ทรถอยู่หลายรอบก็ไม่ติด จะเข็นรถไปข้างหน้าเพื่อให้ห่างจากจุดนี้ มันก็เหมือนล้อรถไม่ขยับเหมือนเบรกติดด้วย แล้วสักพักมันก็ได้ยินเสียงคนเหมือนลากเชือกดังคลืดคลืดจากอีกฝั่งถนนตรงข้ามกับต้นไม้ต้นนี้ มันพยายามมองซ้ายมองขวาด้วยความระแวงก็ไม่พบว่ามีอะไร จึงคิดว่าพวกสัตว์ป่าแน่ๆสักพักหนึ่งต้นไม้ก็ถูกเขย่าจนใบไม้สะบัดไปมาจนดังซ่าซ่าจากแค่กิ่งเดียวรอบแรกมาตอนนี้นั้นมันว่าแทบจะทุกกิ่งได้ เขย่าใส่มันอย่างกับพายุพัดแค่ต้นนี้ต้นเดียวจนใบไม้ร่วงกันละนาวลมก็ไม่มีต้นอื่นที่เล็กกว่าก็นิ่งสนิทยังดีที่ดวงจันทร์เต็มดวงทำให้มันยังพอมองเห็นถนนอยู่ สักพักก็ได้ยินเสียงคนเดินลากเท้ามาจากด้านหลัง มันพยายามสตาร์ทรถแต่ก็ยังไม่ติด แล้วเสียงคนเดินลากเท้านั้น ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆมันเริ่มเหงื่อตก จากอากาศหนาวๆตอนนี้เสื้อมันเปียกโชกไปด้วยเหงื่อและมันกลัวสุดขีดเลย ยิ่งเสียงเท้าเดินลากมาใกล้มันเท่าไหร่มันก็ยิ่งสติแทบจะแตก แทบไม่กล้าแม้จะหันไปมองด้านหลังว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ แล้วมันก็พูดขึ้นว่า ถ้ารถสตาร์ทติดพรุ่งนี้จะทำบุญให้เสียงลากเท้าก็เดินมาหยุดอยู่ด้านหลังมัน ตอนนี้สติมันแทบจะไม่เหลือแล้วเหลือแค่ความกลัว ท่องบทสวดอะไรในใจก็สั่นและลืมไปหมด แล้วทีนี้ มันก็พยายามสตาร์ทรถอีกรอบรถก็ติดขึ้นมาเฉยๆแต่คันเร่งในมือมันนั้นกลับเร่งเบิ้ลเครื่องเองเหมือนสายคันเร่งมันค้างเร่งเองอยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง ตอนนี้มันเข้าเกียร์รถได้แล้วมันก็รีบบิดออกจากตรงนั้นทันที แต่ก็อดที่จะมองกระจกดูไม่ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่มันก็เหลือบตามองกระจกข้างก็เห็นหมอกจางๆขาวๆลอยอบอวล แต่ด้วยแสงจันทร์สว่างเต็มที่จึงทำให้เห็นเป็นเงาคนสีดำยืนอยู่ตรงจุดด้านหลังของมันเมื่อสักครู่ แต่เป็นร่างคนขึ้นมากลับไม่เห็นส่วนคอขึ้นไปหาหัวมันจึงรู้ทันทีว่า ใช่ตามที่เพื่อนมันบอกแน่ๆพอกลับไปถึงบ้านมันก็วิ่งเข้าที่นอนเลยจนจับไข้ในวันต่อมาแม่ไอ้นัทก็พามันไปรดน้ำมนต์กับพระที่วัด แล้วมันก็ได้เอาสังฆทานมาถวายพระแล้วอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งที่มันได้บอกเอาไว้เมื่อคืนตามสัญญา ปัจจุบันไม่รู้ว่ายังมีคนเจอเหตุการณ์อะไรในจุดนั้นกันบ้างนะครับ แต่สำหรับเหตุการณ์นี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว หวังว่าทุกท่านจะชอบประสบการณ์ที่ผมได้นำมาเล่านะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้นั้น สวัสดีครับ